สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับช่อง Tubtim Family กันอีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะเรานะคะก็อยู่กับเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะหนูนะคะก็อยู่ใน map Ninety-Nine Nights in the Forest หรือว่า เก้าสิบเก้าคืนในป่ากันอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้นะคะหนูจะไม่ได้มาทำคอนเทนต์ธรรมดา คือวันนี้หนูจะเข้ามาเล่นอัปเดตนะคะ คือเป็นอัปเดตปาร์ตี้สัปดาห์ที่ สาม ของวันคริสต์มาสเนาะ ก็อันนี้จะเป็นไม่รู้ว่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ ก็จะไปดูในอัปเดตนี้เนาะ แล้วก็ไปดูว่าเล่นอัปเดตได้อะไรบ้าง ได้เพชรเยอะไหมอะไรประมาณนี้ก็คือ วันนี้หนูได้เข้ามาเล่นอัปเดตปาร์ตี้แค่คนเดียวเพราะว่าน้องหนูหนีไปหลับแล้ว แล้วก็คือจะบอกว่าอัปเดตแบบช้ามากแอบดึกนิดนึงเนาะสำหรับแบบบางคนที่นอนดึกก็สามารถเข้ามาเล่นอัปเดตได้นะคะทุกคน ซึ่งตอนนี้นะคะก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วินาทีหนูก็จะได้เข้าไปเล่นอัปเดตแล้วเนาะก็คืออัปเดตนี้จะเป็นอัปเดตสุดท้ายของวันคริสต์มาสแล้วเนาะก็ไปดูกันว่ามันจะมีอะไรเข้ามาใหม่บ้างแล้วก็มันจะมีโรงงานของเอลใช่ไหมที่เขาสร้างอ่ะอยากรู้ว่าตอนนี้อาจจะสร้างเสร็จแล้วหรือเปล่าในอัปเดตนี้แล้วก็จะไปดูว่ามี cutscene ใหม่มีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ก็ไปดูกันนะคะ แล้วก็ไปดูอีเวนท์ที่จะได้ทำด้วยว่าจะได้ทำอะไรเนาะ ก็อันเนี้ยหนูจะทำแยกคลิปกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้อ่ะมันจะเป็นคลิปเล่นอัปเดตปาร์ตี้ ส่วนอีกคลิปหนึ่งหนูจะลงให้พรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ ก็จะเป็นคลิปพาทัวร์ว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้าง แล้วก็ทำอะไรยังไงใหม่บ้าง หรือว่าเล่นอีเวนต์ยังไง มีอะไรอะไรยังไงบ้าง ซึ่งคลิปนี้หนูจะมาเล่นอัปเดตให้ทุกคนได้ดูนะคะ โอเค คือรอบนี้หนูมาคนเดียวเนาะ ไปดูว่าเล่นอัปเดตจะสนุกแค่ไหนนะคะ ตอนนี้ก็เข้าเกมมาแล้ว มาลุ้นกันว่าจะมีอะไรบ้าง ตอนนี้พอเข้าเกมมาก็คือมืดเลย มาเดี๋ยวเราจะเก็บของแล้วก็ตกแต่งก่อนนะคะ ก็จะมีแบบพวกลูกโป่ง พวกของตกแต่งอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาตกแต่งกัน ตรงนี้นะคะจะเป็นถาดเค้กเนาะ โอเค เราจะวางสองข้างตรงข้ามกันประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นลูกโป่งดิสโก้นะคะ ก็จะเป็นลูกโป่งที่เอาไว้ลอยนี่แหละ แล้วก็จะเป็นป้าย happy อะไรสักอย่างนี่แหละนะคะ ก็จะวางไว้ แล้วก็จะมีของตกแต่งอีกอันนึง เอ้ยไม่ดิ อีกสองอัน ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ หนูวางซ้อนกันเลยเพราะว่าไม่รู้จะวางยังไง โอเค ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาตัดไม้กันต่อ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ระหว่างรอแอดมินมาเนาะ เราจะตัดไม้เข้าเออไฟก่อนนะคะ ให้มันพอมีแสงสว่าง สักพักแอดมินมาแล้ว ชีมาพูดอะไรไปดู ยังรออีกไม่กี่คนก็จะได้เริ่มแล้ว คือเริ่มอะไรอะ อ่ะ น่าจะต้องรอก่อนเนาะ สักพักแอดมินทิ้งอันนี้มา <laughs> ทิ้งน้ำมันบาโลมาสามอัน มาเดี๋ยวเราจะเอาเข้าไฟก่อน โอเค ตอนนี้นะคะ ไฟเราก็ขยายแล้ว เดี๋ยวหนูจะหาเท้ากระต่ายกันก่อน เพราะว่าวันนี้ลุงมานะคะ คุณลุง เอ่อ อะไรนะ คุณลุงแลกเท้ากระต่าย เออ นะคะมาเราจะมาแลกเป็นกระสอบดีกัน เราจะมายืนรอแอดมินพูดคุยนะคะ โอเคเขาบอกว่าสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้าร่วมใหม่ทุกสัปดาห์เราจะทำแบบนี้ ทำแบบไหนกันนะ แอดมินบอกว่าเราจะสร้างไอเทมหายากและไอเทมสำหรับแอดมินจำนวนมากให้เราวิตื่นเต้นมากว่าจะมีอะไรบ้าง แอดมินบอกว่า และเราจะแจกเพชรยี่สิบเม็ด วิแอบเลิศนะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราจะไปรอว่าแอดมินจะให้เราทำอะไรกันบ้าง โอเคแอดมินบอกว่าสำหรับตอนนี้เราจะเริ่มต้นด้วยพื้นฐานจากเศษไม้ก่อน ไปดูแอดมินจะเสกไม้มาหรือเปล่านะทุกคน อู้อู้ สวักเสกเศษเหล็กมาโอ้โห อันนี้คือใหญ่มาก โอเคทุกคนอุ้ย เมื่อกี้มายังไง แสดงว่ามีเหล็กก็ต้องมีไม้ใช่ไหมล่ะทุกคนคือจะบอกว่าเยอะมากไม้เมื่อกี้มาประมาณ สามสี่ แท่งอะใส่เข้าไปในโต๊ะครับอะสองร้อยกว่าเลยนี่แอบเลิศนะอันเนี้ย โอเคมาเดี๋ยวเราจะมาซื้อของกันเพราะว่าแบบเห็นแบบพวกไม้เยอะเหล็กเยอะไงก็ต้องใช้คุ้มนานๆทีมีไงเพราะว่ามันเป็นอัปเดตด้วย นะคะก็จะซื้อแบบพวกเตียงอะไรประมาณนี้ก่อนไหนแอดมินพูดว่าอะไร แอดมินบอกว่าฉันหวังว่าทุกคนจะมี ช่วงวันหยุดที่ยอดเยี่ยมเกิดอะไรขึ้นนะ เขาบอกว่า เรารู้ว่าพวกคุณชอบอาวุธของมนุษย์ต่างดาวฮาแน่จะส่งอะไรมาเขาบอกว่าเรามีสินค้าใหม่มาให้คุณลองใช้ดูอะไรอ่ะ สินค้าจากมนุษย์ต่างดาวเฮ้ยใช่บอกแต่ว่ามันใหม่ยังไง คือป้ายอะข้างบนน่ะมันไม่ได้เขียนแบบเหมือนเดิมไงมันเขียนว่าปืนลูกซองเอเลี่ยนแอดมินเขาบอกว่าโปรดแจ้งให้เราทราบหากมันไม่สมดุลหรือไม่ คือยังไง <laughs> มามามาเดี๋ยวเราจะมาลองยิงกันว่ามันเป็นยังไงมันอาจจะแรงขึ้นหรือเปล่าหรือยังไงมา เราจะเล็ก หุยอาจจะแรงขึ้นนะทุกคนอันนี้คือยิงนัดเดียวหมาตายเลย อันนี้น่าจะแรงขึ้นทุกคนดูจาก damage เราดูดิ เนี่ยเราก็ reload ไว้อันนี้ อันอันนี้น่าจะเป็นสินค้าใหม่ที่เขาให้ลองเล่นในอัปเดตหรือเปล่าเฮ้ยแต่ถ้ามันมีคาร์ดมาขายน่าจะดีนะ เฮ้ยเลิศเลิศทุกอุ้ย ทิ้งน้ำมันบาโลมาซะด้วยกำลังล่ากระต่ายอย่างดีเลยแต่แอดมินพูดว่าอะไรนะ ดูเหมือนสมดุล เอออันนี้นะสมดุลจริงๆนะทุกคน แล้วก็แอดมินเขาบอกว่าเราควรทดสอบกับผู้นำลัทธิขนาดใหญ่หรือไม่คือเขาจะเอาลัทธิขนาดใหญ่มาเหรอ โอเคทุกคนเมื่อกี้แอดมินทิ้งคอนมาให้เรานะคะคือเมื่อกี้เขาบอกว่าเราควรทดสอบกับผู้นำลัทธิใหญ่ หรือไม่มาแอดมินบอกว่าอะไร กลับไปยิงปืนกระบอกใหม่ใส่พวกสาวกลัทธิใหญ่ซะเฮ้ยทุกคน ล่าสุดมีม็อบยักษ์เกิดขึ้นที่ไฟ เฮ้ยอันนี้น่าจะเป็นลัทธิที่เขาบอกหรือเปล่า เฮ้ยเราลองยิงดู คือไซบอร์กอันนี้มันค่อนข้างจะดีนะคะ เรียบร้อย สุดท้ายก็ยังไม่ได้เกิดมาก็แพ้ไปนะคะ โอเคเรามารอดูกันดีกว่าว่าเขาจะพูดว่าอะไรอีก แอดมินบอกว่า โอเคสินค้าใหม่ แอดมิน คือยังไงอะ ฉันลองทำอันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คือแอดมินจะให้เราอะไร คือน่าจะเสกของมาหรือเปล่า แอดมินบอกว่าดังนั้นคราวนี้มันต้องได้ผลแน่ๆ หนูคิดว่าเขาอาจจะเสกอะไรมาให้เราหรือเปล่า ต้องไปดูกันว่า อะไรอะ เดี๋ยวเราลองตามเฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นรถเลื่อนนะคะ มาเราลองใช้ดู อันนี้คือรถเลื่อนยังไง มันใหม่ อุ้ย สีทองด้วย เฮ้ย The Flash ป้าทุกคน เฮ้ย แอบไวนะอันเนี้ย เลิศเลยแหละ คือของเล่นใหม่แอดมินเหรอเนี่ย อยากให้มันมีในเกมนะทุกคน มันมันเร็วนะเนี่ย อะไรแอดมินเขาบอกว่าอะไรเนี่ย มันช้าเกินไปหรือเปล่า อันอันนี้ไม่ช้าแล้ว อย่างกับ The Flash ดูดิ เลิศเนาะ ไหนดูดิว่าแอดมินจะมีอะไรให้เราหรือเปล่า เออ เฮ้ย มีเศษเหล็กอันยอดเยี่ยมเลย เมื่อกี้เหมือนหนูเจอนี้ด้วยนะ เออ เศษเหล็กด้วย แล้วก็มีเศษไม้ท่อนไม้ มา ใส่เข้าไป โอ้โห หนูคิดว่านะ ต้องสร้างแล้ว ต้องสร้างกำแพงล้อมแล้ว ขออนุญาตสร้างกำแพงแป๊บนึง โอเค สร้างเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เราไปดูกันต่อว่าแอดมินจะให้อะไรเราอีก แอดมินบอกว่ารายการสำหรับแอดมินให้ทุกคน อย่าบอกนะว่าจะเสกอะไรมาให้อ่ะ และแอดมินก็บอกว่านอกจากนี้ยังส่งชีสเชดดาแดงลงไปด้วย คืออะไร อ๋อ กล่องแดง เลิศ มาเราจะมาเปิดกัน ว่าเปิดแล้วได้อะไร อืม อุ้ยได้เลื่อยไฟฟ้า อันนี้ก็พอใช้ได้ แต่เมื่อกี้หนูเหมือนว่าเห็นอีกกล่องนึงตกลงมา หนูไม่รู้ว่ามันตกอยู่ไหนดิ ไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยว อุ้ยทุกคน ในขณะที่หนูกำลังตามหากล่องแดงอีกอันนึงหนูเจอ อันนี้ด้วย กระสอบอะไรกระสอบผู้ดูแลระบบ อันนี้น่าจะเป็นกระสอบที่เขาหากันว่า ใส่ของได้เยอะที่สุดใช่ไหมที่มันจะเป็นเก้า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 ที่แบบใส่เท่าไหร่ก็ใส่ไม่หมด หรืออาจจะมีคนใส่หมด และแอดมินเขาก็ได้บอกว่า นี่คือป้อมปืนของวิศวะบางส่วนให้ลองใช้ดู แสดงว่าเขาอาจจะทิ้งป้อมปืนในคลาสใหม่ที่เข้ามาแน่เลยทุกคน เนี่ยทิ้งมาสามอัน ไหนลองลองวางดู จริงด้วยทุกคน อันนี้เป็นป้อมปืนสำหรับคลาสวิศวะที่เข้ามาใหม่นะคะ หรือว่าคลาสซานต้านั่นเอง ซึ่งคลาสนั้นนะนักวันเพชรเลยนะ หนูจะลองวางดูว่ามันดีแค่ไหน แล้วคือวันนี้ลัทธิมาบุกด้วยไปดูว่ามันจะดีแค่ไหน เฮ้ยนี่ไงเริ่มยิงแล้วหุยเอามาไว้รอบบ้านแอบเลิศนะเนี่ย ล่าสุดมา นี่ทุกคน คันนี้ก็จะแอบบอกว่ามันก็อาจจะดีนิดนึงจากดูที่แบบ เออดาวตอตอหลายคนรีวิวไปนะคะ ก็เห็นว่ามันดีแหละ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง คือหนูว่าไม่สามารถซื้ออันนี้ได้แน่นอน เพราะว่ามันแพงเกินไป โอเคมา เราไปรอดูกันอีกว่าแอดมินจะส่งอะไรมาให้อีก ทุกคนประเด็นมันคือเมื่อกี้หนูเหมือนเจอกล่องแดงอยู่ด้านบนด้วย คือจริงๆอะอ่ะเออนั่นไงทุกคนมันค้างอยู่บนลูกบอลนั่นน่ะลูกโป่งอะแต่หนูจะพยายามเอาออกดู ล่าสุดมันก็ยังค้างอยู่เฉย เดี๋ยวจะหาทางไปเปิดก่อน โอเคนะคะ ตอนนี้หนูก็กำลังจะขึ้นมาเปิดแล้ว น่าจะได้อยู่ อือได้ มามาดูกันว่าหนูจะเปิดได้อะไรของของดีๆนะ เออหือ ล่าสุดได้โลจราจร แอดมินเขาบอกว่า อีกไม่นานฉันจะปล่อยฉาก cutscene ใหม่สำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ แสดงว่าแอดมินนะคะจะเปิดฉากอัปเดตให้ดู หรือ cutscene ใหม่ของสัปดาห์ที่สาม เดี๋ยวเราไปรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไง แอดมินบอกว่าเรามีเรื่องเล่าสำหรับวันคริสต์มาส แอดมินมีเรื่องเล่าอะไรมาเล่านะ สำหรับสัปดาห์ที่สามเหล่าเอลฟ์ได้สร้างโรงงานเสร็จแล้ว แสดงว่าโรงงานที่เรายังเห็นสร้างไม่เสร็จอะมันเสร็จแล้วเนี่ยทุกคน ตื่นเต้นอยากรู้แล้วว่าในเกมจะเป็นยังไง และแอดมินบอกว่าเกเลส cutscene คือยังไง เขาจะเปิด cutscene ให้ดูแล้วแน่เลย ไปดูกันทุกคน จากที่ดู cutscene เสร็จแล้วนะคะ คือเหมือนว่าพวกเอลฟ์จะสร้างโรงงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเหมือนว่าจะมีซานต้าโผล่มาจากหลังประตูหรือเรื่องจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรอดูได้เลย แล้วหนูจะลงคลิปไว้ พรุ่งนี้ตอนเย็นนะคะ สามารถรอดูได้เลย หนูก็จะไปหาข้อมูลมาว่ามันเป็นยังไงบ้าง มีอะไรบ้าง อะไรยังไงที่เข้ามา และแอดมินก็ได้บอกว่า คุณจะต้องเข้าไปจัดการซานต้าปลอมและป้อมปืนของเขาให้ได้คือจะบอกนะว่าอีเวนต์เนี่ยคือเราจะต้องไปจัดการซานต้าปลอม แสดงว่ามันมีทั้งซานต้าตัวจริงและซานต้าตัวปลอมเหรอเนี่ย และแอดมินก็ได้บอกอีกว่า กำลังส่งขวานผู้ดูแลระบบไปในเร็วๆนี้ แสดงว่าเขาจะส่งขวานแอดมินมาเหรอเนี่ย แอดมินก็ได้บอกว่า จากนั้นจะได้ส่งอีก ยี่สิบ เพชรใน ห้า นาที แสดงว่าเขาจะส่งขวานแอดมินมาก่อน เราจะไปรอดูกันว่าขวานแอดมินจะมาตอนไหน แอดมินบอกว่าส่งขวานแอดมินมาแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปดูที่แคมป์ว่าจะมีไหม อยู่ไหนนะ โอ้ยนี่ไงทุกคนเพิ่งหล่นมา อันนี้นะคะก็จะเป็นขวานแอดมิน ก็จะเป็นขวานที่ใหญ่ที่สุดก็คือตัดไม้ได้ไวที่สุดนะคะ ซึ่งเราตัดต้นไม้ใหญ่แค่หนึ่งจึ้งก็คือล้มแล้วทุกคนดูดิ เราจะ ลองตัด แบบหลายๆต้นเลย แล้วก็มาตัดหมาป่าด้วย เนี่ยทุกคน ดูดิเลิศนะแม่ อยากให้มันมีในแบบเกมเลย แอดมินเขาบอกว่าเพชรจะร่วงหล่นลงมาเพียงไม่กี่นาที เดี๋ยวเราจะรอฝนเพชรกันเลยว่าจะตกมาตอนไหน และแอดมินเขาก็บอกว่า เอาล่ะได้เวลาโปรยเพชร เอาล่ะถึงเวลาเพชรแล้วทุกคนกลับไปที่กองไฟของตัวเอง นี่ไงทุกคนฝนเพชรมาแล้ว แล้วก็รอเพชรหล่นลงมาเลย นี่ไงทุกคนเพชรมาแล้วไปดูว่าหนูจะได้กี่เพชรนะคะ คือตอนนี้ก็คือไล่เก็บเพชรแบบรัวๆเลย แล้วคือเพชรก็ตกลงมาเรื่อยๆ คือใครที่อยากฟาร์มเพชรอ่ะเข้าห้องอัปเดตคือได้เพชรแน่นอนทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ไปกี่เพชรนะคะ เพราะว่าคือเดินเก็บรัวมากก็คือลืมนับเลย แต่ว่าน่าจะได้เยอะอยู่นะคะทุกคน โอเคคือตอนนี้ ไล่เก็บตามกำแพงไล่ตามเก็บโต๊ะคราฟอะไรคือเก็บหมดขอแค่ได้เพชรตอนนี้คือห่วงแค่เพชร โอเคไปดูว่าเราจะเจออะไรอีก ทุกคนที่คือตอนนี้พื้นสั่น โอ๊ยล่าสุดหนูล้ม อันนี้คืออะไร เออคือคือลอยได้เหรอ เฮ้ยทุกคน <laughs> ลอยกลางอากาศฉ่ำ ดูดิลมมันพัดหนูแบบขึ้นมาเลยอ่ะ เออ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 ไหวไหวไหมเนี่ย หมุนติ้วเลย ไปดูอีกว่ามันมันจะหยุดที่ตอนไหนอีก <laughs> คืออยู่บนนี้เราก็แบบยิงอะไรได้นะ อุ้ยนี่ไงฝนเพชรหมดแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ลงกลับมาเป็นปกติแล้ว หนูก็ได้ออกมาข้างนอกนะคะ และแอดมินก็ได้บอกว่า อัปเดตใหม่พร้อมใช้งานแล้ว แสดงว่าระหว่างที่เราอัปเดตปาร์ตี้นะคะ เกมก็กำลังอัปเดตอยู่เหมือนกัน และแอดมินเขาก็ได้บอกอีกว่า ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าร่วมงานกับเราอีกครั้ง ปาร์ตี้อัปเดตอาจจะจบแล้วหรือเปล่าทุกคน แอดมินเขาบอกว่า เราหวังว่าจะได้พบคุณอีกครั้งในสัปดาห์หน้า อย่าลืมไปรับของขวัญที่หน้าล็อบบี้ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่ได้ไปรับ เฮ้ย มีอะไรให้ไปรับอีกอะทุกคน ลาก่อนครับท่านผู้ว่า ฮะ ลาก่อนครับท่านผู้ว่า โอเคทุกคนอัปเดตก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Tubtim Family กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ไปลองดูด้วยนะคะว่าหลังเล่นอัปเดตนี้เสร็จเข้าไปในเกมมันจะเป็นยังไงบ้าง ก็รอติดตามคลิปด้วยนะ ตอนนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ